สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ไพบูลย์แสงเดือนเปิดตัวนักร้องใหม่ เรียกได้ว่าได้ฤกษ์งามยามดีรับศิลปินใหม่เข้ามาในค่าย สำหรับคุณไพบูลย์แสงเดือนสามีของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง กระต่ายพรรณนิภา โดยเฟซบุ๊กไพบูลย์แสงเดือนได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้วันดีขอต้อนรับศิลปินวัยใสน่ารักคนใหม่ สู่บ้านจวดจ้าสตูดิโอ น้องเพลงรมิดา ฝากสาวน้อยอีกคนที่มาร้องเพลงน้ำเสียงทรงพลังกับความสามารถหลากหลายเร็วๆนี้ มาฟังซิงเกิลใหม่ของเธอนะครับ แค่ห้วงเวลาหนึ่ง จวดจ้าสตูดิโอสร้างสรรค์ครับผม และหลังจากคุณไพบูลย์ได้โพสต์ต้อนรับศิลปินใหม่เข้ามาในค่ายจวดจ้าดต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์มุมข่าว ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ